ลองเบิงใส่เบิง ว้าว <laughs> ตัวเป็นงามแฮงมื้อนี้
บอกทุกคน
ซึ่ง
ซื่น
งามแฮง <laughs> เดี๋ยวจะมีกาแซ่บบ่สบายดี
สบายดี
สบายดีซื้อหยัง
Perfect มีต่อ มีต่อ
<laughs> สบายดีทุกคนสบายดีเอฟ
สบายดี
ซีเด้อตอนนี้อยู่ไสนี่ อยู่ไหทราย
ไปใส่
กำลังซีเข้าไปอ๋อทางในนี่เนาะอันนี้เขาเอิ้นว่าหยังโตะ
ไม่รู้
อันนี้จะเป็นค่ายทหารฝรั่งเก่าเนาะเดี๋ยวอ่าที่จริงเคยพามาแล้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้พาน้องเข้าไปเบิ่งทางในคนหลายบ่สาว
น้อยหนึ่ง
<laughs> ไป เข้าไปเลยนี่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 เส้นทางสิเมื่อแหละ
ไปเปลี่ยนชื่อมาเลย
<laughs> ไทยน้ำไทยได้บ่สบายดีซื้อหยัง
ซื้อน้อยนา
ซื้อน้อยนะไปเปลี่ยนสุดงามๆมาถ่ายรูปติ <laughs> มื้อนี้บรรยากาศดีเนาะ <laughs> โอเค ไป เข้าไปเจ้าที่จริงอ่ะมาโตอืมพาไม่โตไม่โตใหญ่มากแล้วเนาะมื้อนี้พาไม่โตน้อยมาแป๊บนึง <laughs> พี่เขาจะบอกว่าเปิดทุกมื้อนะตั้งแต่เจ็ดโมงหาหกโมงกลางคืนหกเจ็ดโมงเช้าเนาะห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาว่าซั่นแสดงว่าเราบ่ได้นำมานี่เข้ามาแล้วจะเป็นแบบนี้เขาเจ้าหาก็เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปเมื่อบ่นานมานี่เนาะมื้อเปิดไม่ต้องบ่ได้มาอ่าเป็นหยังคือฟ้าวเข้าไปแท้
อย่าไป
อ่าเป็นหยังคือฟ้าวเข้าไปแท้
บ่เคยมา
<laughs> อยากให้ไปเห็นแม่นบ่
แม่
มื้อนี้เนาะพาน้องมีโตะมาเบิ่งผู้บ่าวไทยเคยบ่เคยไปประเทศไทยแม่นบ่
บ่เคย
แต่ว่าอยู่นี่สามารถไปได้เชื่อบ่เชื่อบ่
บ่
บ่เชื่อแม่นน่ะเดี๋ยวจะพาไปอ่าเพราะว่าใกล้ๆได้บ่สามารถข้ามไปได้แต่ว่าเฮาเบิ่งข้ามไปได้ <laughs> ไปไปพาน้องมามาเบิ่งผู้บ่าวไทยว่าซั่น <laughs> นี่ที่จริงเคยพามาสองเทื่อแล้วเนาะแต่ว่าบรรยากาศงามแฮงสั่งน้ำดื่มก่อนบ่สั่งเครื่องดื่มก่อนบ่อุ้ยเดี๋ยวว่าไปเบิ่งตะเวนตกดินก่อนเดี๋ยวค่อยมาสั่งย่านว่ามันจีแบบอากาศมันอู้เธอเร็วๆเล่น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 
เลิกจะดับ
เล่นแม่หุ่นแม่หุ่นแม่ไปหุ่นก่อนไปหุ่นก่อนแล่นก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวอันนั้นตะเวนตะเวนมันจะตกดินแล้วติเธออุ้ยมาเชื่อใดก็บ่ทันโอ้ยเธอสวยมากดูสิแล่นไปแล่นไป <laughs> ตะเวนงามแฮงมื้อนี้ อือหือ นางนางสาวน้อยหนาไปเปลี่ยนเครื่องมาก็ตะเวนพอดีตกดินบ่ได้เห็น หันหน้ามาเบิ่ง เห็นอันนี้เสร็จ เห็นอันนี้ใส่ ไม่พี่ไม่พี่ เบิ่ง ทำอย่างเนี้ย มันไม่ใช่เลยเดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้ <laughs> เฮ็ดไว้ เออเฮ็ดไว้เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดคือจะจับนี่นะเออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดไว้ เออ มาเด้อ มาจับตะเวน โอเค สวย นี่ให้เบิ่ง ว้าว งามบ่
งาม
คือคือมีอ๋อตะเวนสีสีแดงๆสีส้มเนาะกำลังกำลังจะตกดินมันสะท้อนใส่กับน้ำแต่ว่าน้ำจะขุ่นเนาะช่วงนี้คือเนื่องจากว่า ฤดูฝนฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งไทย เธอเธอว่าสวยบ่
สวย
สวยที่สุดบ่ <laughs> ไปทางพูนไป นี่เอาดอกไม้มาเน็บหัวบ่าว เก็บ แต่บ่ต้องเด็ดเนาะสถานที่ท่องเที่ยวเขาบ่อนุญาตให้เด็ด ลองเบิงใส่เบิง ว้าว เฮ้ยง่ายไหมง่ายเหรอ <laughs> ไปเถอะนะ ว้าว บรรยากาศดีแฮง ตะเวนจะตกดินไปไปไปตะเวนตกดินแล้วเธอ ตะเวนตกดินแล้ว พาทุกคนมาโอ้ยเขาจะบ่ให้นางอยู่นี่เนาะยานตกอันนี้ พี่น้ำหมอก <laughs> น้ำหมอก นี่ ตะเวนตกดินเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อ๋อคือมันจะครึมๆหน่อยนึงแต่ว่ารวมๆแล้วงามแฮงอันนี้จะเป็นเมืองไฮไซแขวงบ่อแก้วซึ่งฝั่งนั้นจะเป็นเชียงของเด้อทุกคนซึ่งจะเป็นจังหวัดเชียงรายเนาะมันมันเป็นอำเภออำเภอเขาเอิ้นอำเภอบ่เมืองเชียงของนะทุกคนมันติดกับเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วเฮาเนาะ ตะเวนตกดินแล้วท้องฟ้าเป็นโทนส้มงามแฮงแบบ แต่ว่าน้ำคลองช่วงนี้ก็จะขุ่นเนื่องจากว่าฤดูฝน มาเทื่อนี้เป็นครั้งแรกมันบ่
แม่
งามบ่
งาม
แต่ว่าคนบ่หลายเนาะแต่ว่ารถตะกี้รถจอดหลายได้เนาะ
แม่
คือสิแม่นเขาจะอยู่อันจะกินน้ำอยู่ทางในอันพ่นเนาะ นี่นี่เขาเริ่มทยอยมาเด้ นี่ ที่จริงเคยพามาแล้ว แต่ว่าเธอบ่เคยมาแม่นบ่
บ่เคย
เธอบ่เคยมาอันนี้คล้ายๆคือวิวอยู่ดอยช้างนะทุกคนดอยช้างประเทศไทยนะ คล้ายๆคืออยู่เชียงเชียงรายแบบ เธอเธอว่าสวยบ่
สวย
จะกินน้ำอะไรหรือเปล่า เป็นอะไรงามบ่
งาม
ที่สุดบ่
ที่สุดเลย
ที่สุดเลยแล้วสิไปบ่ฝั่งไทยหั้นนะ
ไป
เฮ็ดจะได้ไปบินไปบ่
บินไป
บินจะได้ไป
บินไป
ไปเอาปีกอยู่ไสมาก่อนไปเอาปีกอยู่ไสมาก่อนสาวหืมสิบินไปบ่อ่าเอาเป็นว่าพาสปอร์ตได้แหละ
ได้แล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสองสามมื้อสิพาไปไทยขอเงินพ่อเธอขอเงินกับพ่อเธอโอเคไหมโอเคไหม
โอเค
อ่าเอาจักสิบพันบาท
สี่พันบาท
หนึ่ง สิบพันบาทก็คือหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
หากว่าจะ แม่นเธออยากไปเที่ยวอ่าเซี่ยงไฮ้หรือว่าแถวอยู่นี่เฮาเฮาไปเที่ยวอยู่แถวแถว
สี่แสน
เชียงแสนน่ะบ่อนอันมีวัดงามๆหั่น
แม่น
อ๋อก็ได้วัดผาเงาเนาะอืมแล้วก็เฮาจะไปกินอาหารทะเลไหมอันตุกุ้งเนาะไปกินกุ้งทะเลหอยทะเลเอ่อเอาเป็นว่าอีกสองสามมื้อเนาะบ่กลับบ้านแล้วเนาะเพราะว่าเออน้องอันน้องไปต่อเขาสิไปจีนแล้ววันที่วันวันที่ใด
ที่สามสิบ
วันที่สามสิบสามสิบเอออืมโอเคมื้อนี้เฮาถ่ายคลิปนี่วันมื้อนี้วันหยังวันที่หยัง
วันที่
วันที่
สองสาม
เออเออแม่นแล้วแล้ววันที่ยี่สิบสามกำลังเบิ่งจากฝั่งลาวไปฝั่งไทยอยู่เนาะแต่ว่าน้ำของขุ่นเนาะ
แม่
เนื่องจากช่วงนี้ฝนตกเออเอาเอาเป็นว่าอีกสองสามมื้อตัวจะพามีต่อไปอืมข้ามไปไทยนี่มีพาสปอร์ตเอามาแล้วที่พาสปอร์ตนะ
<laughs> อืมบ่มีอันอยู่ในโทรศัพท์มีแต่อยู่ในโทรศัพท์
มีแต่อยู่ในโทรศัพท์
แม่น
เธอเขาบ่ให้ไปดอกอืมเดี๋ยวนี้อยากอยากไปสร้างน้ำบ่
เดี๋ยว
เออคันถ้าไปคันถ้าไปจีนแล้ว เอฟ ซี บ่ได้เห็นเธอละเด้เนาะเธอเธอไปเฮ็ด YouTube เธอไปเฮ็ดซองเด้อไปอยู่พุ่นแล้วไปไปอยู่พุ่นแล้วถ่ายคลิปลงเด้อ
โอเค โอเค
เธอเธอเธออ่ะไปตั้งซองเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเอื้อยตั้งตั้งซองให้แล้วก็ไปติดตามน้องเอาเนาะหรือว่าเอออยู่อยู่จีนนี่แอปฟ้าเขาใช้บ่ได้เดะก็ต้องไปใส่แอปต่อต่อ อืม เดี๋ยว แต่ว่ายังบ่อยากให้น้องเขาเล่นโซเชียลมีหยังหลายเทื่อทุกคนอยากให้เขาตั้งใจเรียนก่อน เพราะว่าโซเชียลนี่มีทั้งดีและบ่ดีก็เลยว่าอยากให้เขาโฟกัสไปกับการเรียนก่อนเรียนภาษาจีนให้ได้ก่อนเนาะ
โดย
มารอบหน้าจึงจึงต่างเนาะ
โดย
บ่ต้องต่างเถื่อบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเถื่อไปตั้งใจเรียนก่อนเนาะ
โดย
โอเคเนาะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้อันไปส้มอยู่หั่นก่อนแล้วก็จึงไปสั่งน้ำแล้วก็มานั่งกินอยู่นี่อีกคือเก่าเนาะ
โดย
ไปไปค่ะ ไปเบิ่งหั่นก่อนบ่
จ้ะ
ไป เธอ เธอชวนพี่ๆ เอฟ ซี อันข้ามมาเที่ยวลาวไหมเว้าตามฉันเว้าตามเอื้อยสบายด
สบายีดี
ทุกท่าน
ท่าน
ที่ติดตาม
ที่ติดตาม
ซอง
สอน
ของเอื้อย
พ่อเอ่ย
เซิญ
เชิญ
ชวน
สัว
ทุกท่าน
ทุกท่าน
บ่ว่าจะเป็น
บ่ว่าจะเป็น
คนไทย
คนไทย
หรือ
หรือ
คนลาว
คนลาว
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่
เชิญ
เชิญ
ทุกคน
ทุกคน
มาเที่ยว
มา เที่ยว
แขวง
แขวง
บ่อแก้ว
บ่อแก้ว
เด้อเด้อ
เด้อเด้อ
อืมอืม
อืม
มี
มี
เอ่ออาหาร
อาหาร
แซ่บ
แซ่บ
ๆอ่าว่าไหมอ่า
ๆอ่า
และ
และ
สถานที่
สถานที่
ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
งามงาม
ท่องเที่ยวงามงาม
งามงาม
งาม
<laughs> หลายบอน
หลายบ่อน
หลายไปกว่านั้น
หลายเป็นคนนำ
หลาย
หลาย
ไป
ไป
กว่า
ว่า
นั้น
นั้น
อยากให้
อย่าให้
มา
มา
สัมภาษณ์
สภา
สัม
สาม
ภาษณ์
ภาค
บรรยากาศ
บรรยากาศ
ของ
ของ
ธรรมศาสตร์เอาเบาดีๆดิ
เออ
เอาไปซะนะขึ้นไปเบิ่ง <laughs> ขึ้นไปเบิ่งผลก่อนเด้อทุกคนการเข้ามาในนี่นี่บ่ได้เสียบ่ได้เสียเงินเด้อบอกไหมหันมาการเข้ามาเที่ยวชม
การเข้ามาเที่ยวโซน
ชมในนี่
ในนี้
บ่ได้
บ่ได้
เสีย
เสีย
เอ่อค่าปี้
ค่าบิล
หรือ
หรือ
ค่าเข้าชม
ค่าขนส่ง
ชม
สม
แต่
แต่
อย่างใด
อย่าได้
แต่ว่า
แต่ว่า
เพื่อเป็น
เพื่อเป็น
การ
การ
อุดหนุน
อุดหนุน
อยากให้
อยากให้
ทุกท่าน
ทุกท่าน
ซื้อ
ซื้อ
น้ำ
น้ำ
ช่วย
ช่วย
อ้ายๆเอื้อยๆอยู่พู้นเด้อโอเคอันอันนี้เป็นอย่างนี้หูบ่
อ้ายๆเอ้ย โยน
โยนไปขึ้นบ่
บ่
<laughs> ย่านวะแต่ว่าไปเบิ่งได้เลยเจ้าเจ้าบ่เคยขี่โยนแม่นน่ะ
บ่เคย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลงอันนี้ให้ถ้าถ้าเจ้าบ่เคยขี่โยนน่ะข้อยสิพาเจ้าไปเบิ่งอยู่หั่นไปไปเบิ่งก่อนบ่ขึ้นบ่ขึ้นไปก็ได้แต่ว่าบ่ต้องขึ้นทั้งนั้นโอ้ที่จริงขึ้นก็ได้บ่เป็นหยังไปไปขึ้นไปเบิ่ง เฮ้ นี่ บอกไหม อันนี้งามบ่ทุกคน
นี่งามบอทุกคน
ซึ่ง
ซื่น
งามแฮง <laughs> เดี๋ยวจะมีกา กาลาแบบนี้ งามแฮง ว้า
ห่างคืน
ว อ๋อเขาเขียนอ๋อเขาบ่ให้ขึ้นอยู่นี่
บอ
อืมอืมบ่ต้องแตะบ่ต้องแตะเด้บ่ต้องจับเด้เด้อ โอเคบ่ ว้าวแฮงๆโอเค
โอเค
สบายดี
สบายดี
แต่กี้สบายดีจักเทื่อแล้วเนี่ย <laughs> แต่กี้มี
สิบเทื่อลอยพา
ร้อยพันเทื่อแต่กี้มีคนมาขอถ่ายรูปแม่นบ่เพราะว่าเธอสวยใช่ไหม
แม่น ซ้าย
ป้าจ้าใช่ <laughs> ที่จริงเอ่อแต่กี้มีคนมาขอถ่ายรูป ที่จริงอันสร้างภาพแต่กี้นะเอื้อยรู้จักได้ แม่นแล้วเขาบอกว่าถ่ายน้องสาวได้บ่น้องสาวงามแฮงว่าซั่นเขาจะเอาไปโปรโมทสถานที่นี้นำสินะก็เลยว่าเออ เขาถ่ายไปกี่รูปคะ ร้อยพันรูป
ลอยไป
<laughs> โอเค จะไปสร้างน้ำกับเธออยากกินเค้กเหรอ
ใช่
ไป ไปเบิ่งว่ามีอย่างใดเนาะ อันตอนนี้
ตอนนี้
น้อง
น้อง
มีโต๊ะ
มีต้อง
จะไป
จะไป
ซื้อน้ำก่อน
ซื้อหน้ากอ
โอเคไป ไป สวย จะเป็นฟังเสียงของ เห็นบ่แซ่บบ่บ้านแล้วนะ กลับบ้านแล้วนะใช่ไหม
ใช่
บายบายหน่อย
บ๊ายบาย
โอ้โห
เย้
ตอนนี้คือเฮาสิไปไสแล้วสิกลับบ้านแล้วเนาะ
จ้ะ
สิกลับไปเฮือนแล้วมาตั้งแต่ตะกี้ก่อนก่อนตะเวนตกดินเดี๋ยวนี้คือตะเวนตกดินแล้วแล้วก็โอ้ไปซอกกินข้าวก่อน ตอนนี้คือไปต่อกับไปต่อนะอยู่ไหทรายเริ่มต่อเนาะ
แม่
แต่บ่โดนเนี่ยไปต่อก็จะไปจีนแล้วน้องน้องน้องเพิ่นสิไปเรียนอยู่จีนแล้วเป็นกำลังใจให้น้องเรียนจบไวๆเนาะทุกคนเนาะอยากไปไทยแม่นน่ะ
แม่บ๊ายบาย
น้องน้องเพิ่นบอกว่าความฝันคืออยากไปไทยก่อนไปจีน โอเค เดี๋ยวมือมืออื่นหรือมือฮื้อมือใดว่างๆก่อนจึงไปช่วงนี้เอ่อมีธุระนิดนึงนะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
มาเที่ยวบ่อแก้วหลายๆเด้อทุกคนเด้อสบายดีไหม
บ๊าย
นบนบดีๆนบดีๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย